สวัสดีค่ะ วันนี้ ชีวิตติดบ้านนะคะ จะพา จัดสวนถาดนะคะ เราจะจัดสวนถาด ไป ฝากเพื่อนไปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้กับเพื่อนนะคะ โดยที่ เราจะลงมือเอง ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นสวนถาดที่สวยงาม หรือว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก่อนอื่นคือ
ดินของเราด้วยความที่เราซื้อดินมานะเราไม่ได้อยู่ชนบทดินก็จะหายากหน่อยเราก็จะซื้อดินมาผสมกับใบไม้แห้ง ผสมกับ ส่วนอันนี้ก็คือขี้วัว เราเอามาจากบ้านที่ภูกระดึงสองถุงแพ็คมาอย่างดีดมขี้วัวตั้งแต่ภูกระดึงจนถึงเชียงใหม่ ใส่ถุง ใส่กระสอบแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกสองชั้น อย่างดี เพราะว่ารถเรามันไม่ใช่รถกระบะเนาะเราก็จะ ดมขี้วัวกันมาในรถ เอส ยู วี ขี้วัวนี่มันไม่น้อยไปเหรอ หรือว่าในดินที่เราซื้อมาเขาผสม สารอาหารในดินละแร่ธาตุในดิน
และอันนั้นก็คือ ต้น แก้วแคระเนาะ เราก็จะซื้อมาในราคา ก็แพงอยู่นะพูดถึง แต่ก็ ไม่เท่าไหร่ไม่มาก แล้วเราก็จะมาแต่งกิ่งให้มันสวยหน่อย จริงๆก็เสียดายเนาะซื้อมาราคาสูงอยู่แต่ว่า ต้องตัดกิ่งออก แต่ก็ทำใจเพื่อความสวยงาม มันจะมี มันมีช่อดอกแล้วเนาะ มีช่อดอกเล็กๆ นี่เห็นไหมคะ มันจะมี ช่อดอกเล็กๆ แล้วก็ที่เห็นสีแดงๆก็คือ มันเป็นลูกมันเนาะ มันพริกเลย น่ารักดี นี่ดอกมันก็จะเริ่มบานเล็กๆนะ ขอดูดอกหน่อยสีขาวๆ นี่ขาวๆ มันจะเป็นดอกขาวๆ นี่มันก็จะมีเริ่มเป็นช่อดอกเล็กๆ
เดี๋ยวเราช่วงนี้เราก็จะตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่แต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ
เขาว่ามันยังรกอยู่อ่ะ มันมันยังดูไม่ดูไม่เป็นฟอร์มเท่าไหร่ ยังไม่เห็นฟอร์มชัดอ่ะ อ๋อโอเคถ้าดูด้านเนี้ยไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ หมุนรอบๆให้ดูหน่อยสิคะ อืม ที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนี้ก็คือ ลูกมันเนอะ
ต้อง หันด้านนี้ เพราะว่าตรงนั้นเราจะยกสูง มันต้องยกโคนขึ้นมาหน่อย
ใช่ไหม
ดูโคนก่อน
เดี๋ยวค่อยแต่งเพิ่มก็ได้นะ เออยกโคนให้มันเห็นรากคล้ายๆต้นไม้ใหญ่เนาะ มันต้นไม้ใหญ่บ้านเรา ปฏิบัติการ เคลียร์ดินออกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะดูโคนแล้วก็ รากของ ต้น
ต้นแก้วค่ะ ลูกมันสวยเนาะเม็ดแดงๆเลยนะถ้ามันถ้ามันเป็นเยอะแล้วแบบมันย้อยลงมานะ
มันมันมองไม่เห็นกิ่งก้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าใบมันย้อยลงมา เนาะ ถ้าถ้าไม่ก้มมองอ่ะ อืมถ้าถ้าถ้าหันด้านเมื่อกี้มาจะเห็น
จริงหลักๆไม่ต้องเอาออกแล้วเดี๋ยวเราจัดองค์ประกอบครบแล้วก็ตัดให้มันเป็นแบบ ให้มันบางๆดูโปร่ง เอาเอาขาใหญ่มาบังต้นไม้แท้ขาใหญ่แท้นักเลง อืมมันมองไม่เห็นอะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเอามอสลงนะคะ สวยขึ้นมาทันทีเลย ลูกมันสีแดงๆอ่ะมันน่ารักมากเลยนะ
จริงๆมันเป็นสีแดงนะตัวเนี้ย แต่ว่ามันโดนมือเปื้อน มือเปื้อนดินจับ เนี่ย น่ารักมากเลย ไปหาดึงเอา หินจากสวนตัวเอง
ต้นสุดท้ายที่หยิบมาเมื่อกี้ตอนแรกเขาว่าจะหยิบมาแล้วแล้วกลัวตรงนั้นมันจะไม่สวยอะกลัวมันจะไม่สมบูรณ์ ก็เลยไม่เอามา ลูกมันน่ารักเลยนะดูเป็นชีวิต สีแดงๆเหมือนเม็ดพริกถ้ามันออกดอกสีขาวๆเล็กๆจะยิ่งสวยนะ จริงๆถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ทำแบ่งครึ่งแบบชัดเจนแบบนั้นอะเราทำเป็นโค้งๆหน่อยนี่ก็สวยนะ นะนี่มันแบ่งครึ่งๆอะถ้ามันทำถ้าเราทำเป็นเส้นแบบโค้งเว้าหน่อย แต่ว่าก็ถ้าเป็นเส้นโค้งเว้าแบบนั้นมันก็ด้วยความที่กระถางมันเล็กนะมันก็จะดูไอ้นั่นไป เอาผีเสื้อมาชมสวนสักตัวก็โอเคอยู่นะ
แบบว่ามันก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน่ารักน่ารัก แต่ไอ้ลูกมันแดงๆเขียวๆมันก็เหมือนของปลอมเหมือนกันเนาะ แต่มันก็เป็นของจริงนี่เห็นไหมพอเอาสีนี้ใส่อะ เด่นเลยนะ เอาผีเสื้อฉันออกแล้ว
เราย้ายมุมนะคะยังไม่เสร็จเลยค่ะ ไม่ติไม่มีแล้วใช่ไหมจะเก็บแทนเนาะ นี่เราล้างดินออกแล้วเม็ดนี้มันแดงนะ มันน่ารักมากเลยมันเหมือนของปลอมเลย เอาแบบห่างๆเลยเหรอ เราแต่งต้นมาแล้วลูกมันย้อยลงมาสวยจัง สวยจัง เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเกิดกว่าจะได้เอาไปให้